ในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ และสถานการณ์การแข่งขันที่สูงมากของธุรกิจออนไลน์นะคะ วิธีการใดคะที่จะทำให้ธุรกิจของคุณ และการบริการสินค้าของคุณนะคะ สามารถที่จะยืนหนึ่งได้และไปต่อได้นะคะ วันนี้เรามาฟัง สอง เทคนิคในการทำการตลาดในยุคนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณต้องรู้จักวิธีการทำ Content Marketing ค่ะ Content Marketing คืออะไรคะ ก็คือการทำการตลาดแบบยุคใหม่ค่ะ มันไม่ใช่การตลาดแบบยุคเดิมนะคะ คุณจะโปรโมทสินค้าและบริการของคุณเนี่ยผ่านการตลาดช่องทางที่ให้คอนเทนต์ผู้คนนะคะ ก็แปลว่าคุณให้คุณค่าให้ประโยชน์นะคะ ของสินค้าที่คุณมีหรือบริการที่คุณมีนะคะ ผ่านช่องทางสื่อต่างๆไปนะคะ Marketing ยุคเก่าก็คือโฆษณาที่คั่นรายการ โฆษณาที่ยัดเยียดสินค้าให้กับคนซื้อดูนะคะ แต่นั่นไม่ใช่ Marketing ยุคใหม่แล้วค่ะ Marketing ยุคใหม่คือคุณต้องการโปรโมทสินค้าคุณนะคะ โดยการแนะนำให้ลูกค้าของคุณนะคะ เห็นถึงประโยชน์สินค้าของคุณ ผ่านการทำคอนเทนต์นะคะ ผ่านการให้ความรู้ ผ่านการให้คุณค่านะคะ ไม่ว่าสินค้าของคุณจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ วันนี้คุณต้องทำ Content Marketing เป็นเท่านั้นค่ะ ลูกค้าถึงจะสนใจคุณนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าสินค้าและบริการอะไรที่คุณทำอยู่ก็ตาม คุณมีคู่แข่งมากมายเลยค่ะ ใครๆก็ขายสินค้า ถ้าคุณจะเพียงแค่ลดราคาอย่างเดียวเนี่ย มันไปต่อไม่ได้ค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่แตกต่างก็คือ คุณจะต้องบอกลูกค้าของคุณเลยว่าสินค้าคุณเนี่ยสร้างประโยชน์สร้างคุณค่าอะไรให้กับเขา และนั่นคือข้อแตกต่างที่จะทำให้คุณโดดเด่นนะคะ ข้อที่สองนะคะคุณจะต้องทำวิดีโอคอนเทนต์เป็นค่ะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเคยกล่าวไว้หลายปีมาแล้วนะคะว่า Video is future ตอนนี้ไม่ใช่อนาคตอีกต่อไปแล้วค่ะ วิดีโอคือทุกอย่าง คุณทำคอนเทนต์นะคะ ผ่านการทำวิดีโอนะคะ ทำสื่อให้กับผู้คนหรือว่าลูกค้าของคุณเนี่ยผ่านทางวิดีโอ คุณทำเป็นวิดีโอออกไปนะคะ ให้คนได้เห็นทุกวันนี้นะคะ พฤติกรรมการเสพนะคะของผู้บริโภคก็คือผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ ผ่าน Facebook หรือ Instagram หรืออะไรต่างๆนะคะ ที่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้ว สิ่งเดียวที่ contact คนได้มากที่สุดคือวิดีโอค่ะ คุณอาจจะทำเป็นบทความก็ได้ คุณอาจจะทำเป็นการเขียน คุณอาจจะทำเป็นโบรชัวร์ แต่นั่นคือ เป็นการตลาดที่ค่อนข้างจะเก่าไปแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ attract นะคะ แล้วก็สร้าง เขาเรียกว่าพลังที่สุดนะคะ ของผู้ชมได้ก็คือการทำสื่อวิดีโอนั่นเองค่ะ และการทำวิดีโอคอนเทนต์นะคะ ก็มีเริ่มตั้งแต่การคิดคอนเทนต์นะคะ การเขียนคอนเทนต์นะคะ การเลือกสถานที่หรือ location การจัดไฟนะคะ การพูดหน้ากล้องนะคะ การอัดคอนเทนต์นะคะ หรือตอนขั้นตอนสุดท้ายก็คือการ edit คอนเทนต์ต่างๆนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ทั้งหมดที่ลักพูดไปเมื่อกี้นะคะ สามารถทำได้โดยใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นค่ะ และวิดีโอทุกวิดีโอที่คุณเห็นในเพจนี้นะคะ ลักใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ลอง inbox เข้ามาถามกันได้นะคะ คุณจะเรียนเป็นกลุ่มหรือว่าคุณจะเรียนเดี่ยวก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ลักขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ายุคธุรกิจยุคนี้นะคะ ใครไม่ทำ content marketing และใครไม่รู้วิธีการทำวิดีโอคอนเทนต์นั้น out แล้วนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่ก้าวหน้านะคะ คุณจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ สนใจทักกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ